อาจารย์จะสังเกตได้ว่า ไฟฟ้าตามเสาไฟต่างๆถูกทำลายหมด
กล้องวงจรปิด ถูกทำลายหมด
เอาบางทีก็เอาไปครอบไว้
อืม
ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ คุณก็ไม่ควรจะไปทำลายพวกสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่าคุณมีพฤติกรรมปิดบังซ่อนเร้นปกปิดอะไร
อืม
จึงไปทำลายสิ่งเหล่านี้
อาจารย์อยากเห็นภาพไหมว่า คราวนี้กลับกัน ทีนี้มีฝ่ายเจ้าหน้าที่ยิง กับบรรดาพวกเสื้อแดงที่กำลังจะไปเผารถเหมือนกัน อาจารย์อยากเห็นภาพไหม
อยากเห็นครับ
เออเนี่ยเป็นภาพที่ได้มาแล้วก็บรรดาอันนี้ได้มาจากทางช่องเก้า มีเสื้อแดงจะไปเผารถบรรทุก
เผารถทหาร
และเจ้าหน้าที่เผารถและเจ้าหน้าที่ยิง
เหรอ มัน อ่า
อ่ะไปดูกัน
อ่า
เห็นผู้ชายเนี่ยนะครับ
นั่นถังน้ำมันนะครับ
ครับ
นั่นถังน้ำมันแล้วก็
ที่ขยเยกขยเยกออกมานี่คือโดนยิงไปที่ข้อเท้านะฮะ
แล้วก็เดินออกมาซึ่งอันนี้จะตรงกันกับที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งบอกถึงวิธีการทำงานของทหาร
ครับ ครับ
ว่าถ้าจะมีการยิงเนี่ยเขาจะยิงไปที่ระดับต่ำกว่าหัวเข่า
ครับ
นะครับ
คุณจิรวัฒน์ที่ถ่ายภาพไว้ได้เนี่ยบอกว่าตอนที่เห็นเข้าไปเนี่ยมี
นั่นรอยเลือดนะครับนั่นรอยเลือด
ครับมีลักษณะเหมือนพยายามจะไปจุดไฟอะไรสักอย่างที่รถนะครับแล้วก็ทหารเห็นก็เลยยิงปืนเข้าไปใส่ที่ข้อเท้านะครับก็กระเพกกระเพกกลับมาเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวที่มือซ้ายที่มือขวาช้าๆนะครับอ่าที่มือขวาที่มือขวาคุณผู้ชมสังเกตที่มือขวา
ครับ
และนั่นคือฝาน้ำมันนะครับ ถังน้ำมัน
นี่คุณจิรวัฒน์ถ่ายอยู่ในช่วงริมถนนนะฮะเนี่ย
ปั้ง ที่ข้อเท้าซ้ายครับ
ครับ
แล้วก็กระเพกกลับไป
อืม ก็อันนี้อาจจะเป็นช่วงที่ยังตกใจอยู่ด้วยแล้วก็นะฮะต้องรีบวิ่งเข้าไปก็ยังมีแรงอยู่นะฮะ
คือคงจะมีเสียงคงจะมีเสียงปืนอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็อันนี้
ครับ
โอ้อาจารย์นี่ถ้าเขาตั้งใจยิงจริงๆนี่
ตายดิครับ
ยิงหัวเลยได้เลย
ก็อันนี้เขาเนี่ย ทำตามคำสั่งที่ให้ยิงลงที่พื้นยิงลงที่ขาก็เห็นชัดๆเลย
อืม
แล้วบุคคลคนนี้ก็กำลังจะไปทำอะไรที่รถ
ครับ
อย่างที่เราเห็นกันนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับแล้วถ้าเราจะดูกันไหนๆจะดูภาพกันแล้วดูกันให้จุใจกันเลยดีไหม
เอา เอาเลยครับคือภาพเนี่ยมันชัดเจนยิ่งกว่าพูดอีก
เราไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดเลยครับ
นะครับ
พี่น้องประชาชนคนทุกคนที่ชมเนี่ยจะได้เห็นชัดๆเลยว่า ใครทำอะไร
มีคนสงสัยว่า ไอ้การยิงปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ย มันเป็นใครยิงกันแน่
เออ
เพราะว่ามีคนบอกกองกำลังไม่ทราบฝ่าย
เออ
ฝ่ายหนึ่งก็บอกพวกทหารยิงเองพวกแสดงจะพูดใช่ไหมครับ
เออ เขาก็ไปพูดอย่างนี้เลยทหารฆ่าประชาชน
อืม
แล้วก็ทหารเป็นคนยิง
อ้าวถ้างั้นไปดูภาพกันจะๆเลยว่าไอ้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่าไอ้ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หน้าตาเป็นยังไง
อืม
และมันยิงไปได้ยังไงมันยิงขึ้นขึ้นสูงยังไงแล้วมันย้อยลงยังไง
เออ
อ่ะไปดูกัน
อาจารย์มีภาพเนี่ย
มีภาพครับ
ขอดูหน่อย
Excuse me, uh,
What?
where are you from?
I'm from Bangkok, actually, but I'm from America originally.
America.
Yeah.
Be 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 very careful.
I'm very careful. Stay behind the big building. What?
Where are you from?
I'm from Bangkok.
ถ้าดูตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่าที่มีคนใส่หมวกแดง
ครับ
และออกมายิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ขึ้นนั่นนะครับอันนั้นน่ะจะชัดที่สุด
อืม
เพราะภาพอันนี้เนี่ยมันมีหลาย action มากที่มาต่อกัน
ครับ
นะครับตอนแรกเลยที่เห็นทีแรกจะเห็นมีคนบังอยู่นิดหนึ่งถ้าเรา play เราเราย้อนกลับไปดูแต่แรกนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
จะมีคนบังกล้องอยู่นิดหนึ่งพอคนบังกล้องเดินผ่านไปก็จะเห็นเลยว่าคนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ขึ้นแล้วก็หลบหลบออกไป เราจะเห็นภาพชัดเจนนะครับลอง
อ๋อ
play ให้ดูอีกสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับตอนเริ่มต้น ก็จะเห็นภาพอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้ดูนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับเอ๊ะน่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าไอ้เหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ย มันทำไมไปเกิดแถวประตูน้ำและเห็นว่าวันนี้
อืม
นะฮะ ก็มีการยึดพื้นที่ย่านประตูน้ำถึงอนุสาวรีย์ชัยได้
ครับ
และก็ ทำไมมาเกิดขึ้นแถวคลองเตย
แถวพระรามสี่
ครับเออมันเพราะอะไร
เป็นไปได้ไหมว่าสื่อมวลชนก็บอกว่าแถวประตูน้ำเนี่ย มันมีผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่ในการที่คอยช่วยเหลือโดยเฉพาะแกนนำคนเสื้อแดง
อืม
และขณะเดียวกันแถบบ่อนไก่ก็อยู่ใกล้ๆคลองเตย อาจารย์วันชัยคงจะพอนึกคลองเตยออกมั้ง
อืม พอพอพอจะนึกออก
ลองไปคลายปมต่อเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวพันอะไรกับกับสองบริเวณอย่างที่พูดกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ แต่ผมมีข้อสงสัยนิดนึงอาจารย์ เมื่อวันที่สิบเมษาเนี่ย
ครับ
เราพอจะเห็นภาพ
อืม
ไอ้โม่งเนี่ยเยอะ
ครับ
แต่ทำไมคราวนี้ เห็นภาพได้น้อยมาก นอกจากที่อาจารย์เอามาดู แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยเราไม่เห็นเหมือนสิบเมษายน
คือไม่เห็นภาพคนชุดดำหรือคนชุดแดงแล้วก็ออกมามากชัดๆเหมือนเมื่อสิบเมษายนที่เราเคยมาดูกัน
ครับ
มันมีคนสันนิษฐานกันว่าหนึ่ง เป็นไปได้ไหมว่าเขาเรียนรู้จากในอดีต เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีกล้องที่คนคอยจับกันอยู่เยอะ
วัน ครับ
เลยต้องเผายาง อย่าเผายางรถยนต์เนี่ยมันมีควันเต็มไปหมดเลย
อ๋อ โอ้แล้วมันมืดมากเลยนะอาจารย์
มันเป็น มันอำพรางคนปฏิบัติการทั้งหลาย และคนปฏิบัติการทั้งหลายก็ฉลาดพอที่จะอยู่หลังประชาชนผู้ชุมนุมโดยบริสุทธิ์
อืม
อีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ตกลงตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าขณะนี้เนี่ยมันเลยเราพยายามตรวจสอบวิดีโอทั้งหลายก็พอจะมีแต่ว่ามันไม่ได้มากเหมือนเมื่อสมัยสิบ
อืม
สิบเมษาใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ อืม นะ
ครับแล้วลองดูนะครับว่าที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหลายนี้เนี่ย พระเอกสรรเสริญมีบางคนบอกด้วยซ้ำว่าการตายครั้งนี้แล้วก็การบาดเจ็บครั้งนี้ มันจะเป็นใครตายมันจะเป็นบาดเจ็บอย่างไรมันเกิดจากอย่างไรเนี่ยเราไปฟังพันเอกสรรเสริญกันสักนิดดีไหม
ครับ
ว่าพันเอกสรรเสริญโฆษกของสอชได้อธิบายว่าอย่างไร
ครับจะตอบคำถามนี้ได้ดี
ศูนย์อำนวย